สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับเราจะมาทำสปริงกันนะครับ ก็ เปิดโปรแกรมกด New Page นะครับ เริ่มเลยนะ เริ่มที่คำสั่งสเก็ตนะครับ แล้วก็กด Top Plane แล้วก็ สร้างวงกลมขึ้นมาให้มีขนาด 28 diameter 28 มิล โอเค จากนั้นก็ ใช้คำสั่ง Helix and Spiral นะครับ กำหนดความสูง 70 มิลจำนวนรอบการหมุน 5 รอบ โอเค ติ๊กถูกจากนั้นนะครับ เปลี่ยนมุมมองเป็น Isometric แล้วก็ เราจะสร้าง plane ใหม่ขึ้นมาโดยการเลือก Control ค้างเลือกที่เส้นแล้วก็ที่จุด อย่างละหนึ่งตามนี้นะครับ แล้วก็ คลิกคำสั่ง plane แล้วก็ ติ๊กถูกเลยครับ จากนั้นก็ normal to ที่ plane ที่เราสร้างนะครับ จากนั้น ให้ใส่คำสั่ง insert sketch ลงไป แล้วก็ สร้างวงกลมจากจุดตรงจุด origin ของ plane นะครับ ให้มีขนาด 5 มิล diameter 5 มิล นะครับ จากนั้นนะครับเราจะใช้คำสั่ง sweep exit sketch ก่อนนะครับ เราก็ใช้คำสั่ง sweep เลือกโปรไฟล์เป็นเส้นวงกลมที่เราสร้าง 5 มิลนะครับ แล้วก็ ผ่านเป็น spiral นะครับ แล้วก็ติ๊กถูก โอเค จากนั้นนะครับ เราจะสเก็ตต่อที่หน้าตัดด้านล่างนะครับ ใส่ insert sketch ลงไป แล้วก็ คลิกที่ขอบ เลือกคำสั่ง convert entity แล้วก็ ใช้คำสั่ง center line นะครับ ลากเส้นขึ้นไป แบบ vertical นะครับ แล้วก็ ใช้คำสั่ง revolve นะครับ 90 องศา โอเค จากนั้นทำแบบเดิมอีกรอบนะครับ insert sketch แต่ว่า ให้เปลี่ยนตอนขั้นตอนการ revolve เป็น 180 องศานะครับ โอเค จากนั้นจะทำแบบเดิมนะครับ กับข้างบน ก็ทำเหมือนเดิมเลยนะครับ ครั้งแรกให้รีวิว 90 องศานะครับ โอเค แล้วก็ครั้งที่สอง ครั้งที่สองให้ ครั้งที่สองให้รีโว 180 องศานะครับ Reverse Direction ก่อนนะครับ ลืมบอก สำหรับด้านบน โอเค ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็เซฟ ได้เลย อยู่ไหน เอาถูกแล้วนี่หว่า โอเค ก็เจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ